สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องลีโอมาเบิ่งนาจ้า มาเบิ่งข้าวเจ้า เฮาเป่งน้ำออกจากนา ข้าวเจ้าก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว อันนี้ข้าวใหญ่ พู้น ข้าวเจ้าก็เหลืองแล้ว ว่าอีกสองสามมื้อแม่น้องลีโอก็สิมาเกี่ยวแล้วจ้า มาเกี่ยวข้าวซอยนี้เด้อพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นฮอดพู้น นะ มีแต่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอยู่ทางโน้นบ่งามดอกพี่น้อง ฝั่งนี้ก็แม่น พู้นลงไปเห็นฮอดเหลืองๆ พู้นล่ะจ้าพี่น้อง พู้นเถียงนาอยู่พู้น เถียงนาอยู่ไกลๆ พู้นพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไปให้น้องลีโอแต่มื้อเช้านี้ บ่ได้ไปเลี้ยงมื้อนี้ ให้ยายเลี้ยง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องลีโอแหน่เด้อจ้า เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เป่งน้ำออกจากนาก่อนมันสิบ่บก หวัดดีจ้า